เดี๋ยว ดูก่อนมีเจ็ดดาวดีๆไหม อ่า โอ้โห นี่พร้อม มาแล้วอ่ะเดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อน อ๋ออันนี้ตัวนะครับอันนี้เดี๋ยวนะ อ่านี่สามสิบห้าครั้งโอเครู้เรื่องนะครับ เตรียมแป้งยังครับพี่เฮ้ยขาดได้ยังไงน้องโอเคมา เค็มไหม ได้กลิ่นเค็มไหมไม่ <laughs> ได้กลิ่นเค็มไหมไม่มี ไม่ได้กลิ่นเค็มใช่ไหมโอเค อาชาพี่ต้องไปเปียกน้ำแล้วโอเค มาครับ โอ้โหเอาแล้วครับ ดอกแรก เละนะครับ กลิ่นเมาส์เค็มมาก นี่นะนี่นะ เอาเอาจมูกกดนะ จมูกกดนะ อ่าสอง มาไหมไม่มาจมูกกดนะเนี่ย ไอ้สี่แล้ว โอ้โหจมูกกดเน่ามาก <laughs> หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยนะ เออเมาส์กินเค็มว่ะ <laughs> กดรัวๆเลย เจ็ดพันห้า นาทีเกินไปโอเคเอาต่อครับ โอ้โห
สีดำ
อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยเปิดถูกตู้ไหมเนี่ยเออถูกอยู่นะ
ดินนี้
จมูกเค็มๆลำโพงแตก
ดินนี้ปั้นได้เจ๊
โอ้โห เอาเลยเว้ยชักจะหน้าซีดแล้วเฮ้ย ต่อต่อต่อจมูกเค็มมากครับ อืม เฮ้ย เฮ้ย ใครแช่งผมใครแช่งผม
มากไอ้มัน มาก
ดินเหนียวปั้นได้
ช่องโอเคไป นะครับ โคตรเอา เฮ้ย เครียดผมเข้ามาดูถูกช่องไหมครับ <laughs> ถูกถูกถูก มันคืออ่า Among Us นั่นเหรอ อ่าเดี๋ยว ลูกแก้วออกมาพร้อมกันหกลูกนะครับค่อยกดนะเอาใหม่เอาใหม่ เอ้ยไม่ใช่ เฮ้ย เกือบเกือบดีใจแล้ว อ่ะโอเคเมื่อกี้นะครับลืมนะโอเคขอย้อนหลังนะครับ
เขาปั้น
อืมย้อนหลัง อ่าเบาๆไปก่อนนะครับรอบแรก หนึ่งชิ้น เกินปุยมุยเฮ้ยพี่ สองพัน ซับแล้วรอบนี้จริงไม่ได้หยอก <laughs> ไม่เชื่อฉันไม่เชื่อแกหรอก
มองไม่ชอบ
อ่าหมดนะครับโอเคได้ชิ้นนี้ก็ถือว่า ก็เหมือนได้รองเท้าเลียวนาดฟรีนะครับนี่ช่องสายเกลือใช่ไหมครับไม่เท่าไหร่โอเค ต่อต่อนะครับการเดินทางของเรานะครับ มาพร้อมกันถึงหกลูกนะครับนี่คือสูตรนะ
ใช่
เอ้ยโอ้ย สูตรอะไรเนี่ย สูตรอะไรเนี่ย <laughs> สูตรอะไร
บัวน้องเพชอบดินเหนียว
เฮ้ยหวังว่ามันคงไม่ออกชิ้นเดียวนะหวั่นแล้วครับหวั่นแล้วนะ เกินห้าชิ้นพี่เปิดฟ้าโรยเลยไหม
ช่วยเลย
เฮ้ย
ฝางดอกไม้
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่คิดจะออกดาวอื่นเลยเหรอ
ดี
ผมว่ารอบนี้ไอเนี่ยต่อไปห้าดาวชัวร์
มันคืออะไร
โอ้โห ผมว่ารอบนี้ ทุเรศสุดแล้วนะ ก็คอมเมนต์เกินไป อ่ะไปต่อครับ <laughs>
มันคืออะไรนะคนถึงน้องเพชรชอบเลยอ่ะ
อุ้ย โอ้โหเอาแล้วทุกคนเอาแล้ว เรียบร้อยเอาแล้ว
น้องเพชรใส่น้ำไว้เป็น
ผมรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง เค็มกินเค็มเค็มเดี๋ยวเดี๋ยวไปตั้งรักก่อน ไปตั้งรักก่อนนะครับขอไปตั้งรักก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไปดูเกียร์ใน ห้อง อ่าในใน อ่ามาแล้วหนึ่งนะครับนี่กดดูก่อน นะครับ แล้วเราจะทำการแยบยนต์อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่สลับ option นะครับทำการแยบยนต์นะครับ เราจะทำการแยบยนต์อีกครั้งหนึ่ง ไป โอเค แยบยนแยบยนจงแยบยนจงแยบยน จงแยบยน มึงก็เกินไปห้าดาวหกชิ้นมึงก็เกินไป อ่ะพูดนะโมสามครั้งนะครับนะโม นะโมนะฮะโม ไป โอ้โห ชักชักจะชักจะมีกลิ่นนะครับ เฮ้ยเองจะมาออกชิ้นเดียวไม่ได้นะเดี๋ยว เราจะดูคนอื่นมันก็ลุ้นเหมือนกันนะนี่ <laughs> อ่าสวัสดีคนดูทั้งสี่สิบสี่คนนะครับใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะฮะตอนนี้อยู่ในช่วงเปิดเกียร์นะครับ เจ็ดพัน รูบี้จาก Fc นะครับ พี่ลองให้หลวงพ่อมาเปิดให้หน่อยครับเผื่อจะได้โอ้โหน่าจะมีเผากุฏินะครับ ใครใครเจิมกางเกงนักมวยพี่เมื่อกี้ใคร สวดชินบัญชรไปเลยครับเผื่อออก เกินไปย่อยๆผมมีสูตรให้ครับ ย่อยอันแรกและอันที่สองก็มาเกินไปครับกั้นหายใจสามสิบวิให้หลวงพ่อครับ ไอ้อะรอบนี้ถือว่า ไม่แย่นะครับแค่ไม่ดี ต่อ เติมก่อนเติมก่อน แต่ดูกันตรงนี้แหละนะดูกันตรงนี้ ดูกันตรงนี้เลยไม่ไม่ต้องดูไกลเลยนะครับเขาว่ากันว่าตู้ล่าง โอ้โหแยบยนแล้ว โอ้โห เฮ้ยเอ็งพาเพื่อนเอ็งมาหน่อยไม่ได้เหรอ เดี๋ยวไอ้เข็มกัดเซลลี่เนี่ยมาทำไมเยอะแยะ เอ้ย เรียกไม่ควรได้มากกว่า พีพีแยบยน เฮ้ย ต่อครับต่อ เฮ้ยเดี๋ยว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  ออกชิ้นเดียวที่เหลือ ที่เหลือหายจากการตีเฮ้ยอย่าแช่งกัน ไม่ดีนะ โอ้โหเดี๋ยวก่อนขออนุญาตขออนุญาตเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมเหลืออีกกี่ครั้ง ผมดูโควต้าก่อนเหลืออีกกี่ครั้งโอ้โห อ่านี่ไปแล้วหนึ่ง เท่าไหร่วะบวกกันเท่าไหร่สิบหกครั้งไหม สิบหกครั้งนะ ขออีกสามชิ้นมาเอ้าขออีกสามชิ้นโอ๊ยคนดูถึงห้าสิบคนนะครับมาใส่ต่อ อือหือมาเลย เอาจัดๆครับสตรีมนี้เอาจัดๆเดี๋ยวขอ ดึงหน้าตัวเองเนี่ยมา มาเว้ย หมูขนอจ้องจะเล่นคุณโอ้เสียใจอ่ะมา ปิดลีกเอ่อคืนนี้เปิดหาเกียร์หรือดองดีครับดองก่อนนะครับดองก่อน โอ้โหเรทออกนี่มันเท่าไหร่แต่ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งวะเนี่ย สู้กันต่อไป ไอ้ไอเนี้ยเกินไป เสื้อแดงแรงฤทธิ์ ไป ตู้ล่างเปิด <laughs> เปิดตู้ล่างครับ อีกชิ้นดิ โอ้โหไม่มาเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเองจะมาชิ้นเดียวไม่ได้นะ Golden State Warrior Forever โอ้โหเกือบพุ่ง เอาวะ เอาวะไงก็เจ็ดดาว อือเอา แห้งๆไป ดีใจแบบแห้งๆไป อ่ะ เอาวะ กำขี้ที่กำตดนะครับ ลองตู้ล่างสักครั้งพี่ ตู้ล่างเหรอ นี่เหรอ
อะไร
อ่ะลองลองครั้งหนึ่งมา
ฮะ
ครั้งเดียวพอนะ
ไปแล้ว ไม่มีแล้ว
โอ้โหออกเลยครับ ออกเลยออกไอ้นี่ <laughs> ตู้ล่างเลยครับได้ทั้งน้ำทั้งไฟนะพี่ ไม่ไอ้ตู้เนี้ยใช่ว่าจะออกแต่ไฟนะ ไอ้อย่างอื่นในสามชิ้นนั้นมันก็ออกนะ อ่า สามชิ้น หนึ่งไฟเลียวสองขำเบาๆ
อะไร
ผมว่ากำตดดีกว่ากำขี้ ทำไมพูดอย่างนั้นอ่ะ ชิ้นที่สองนะครับ อ่า มา ไปต่อ <coughs>
เสียงของบัว เสียงตัวไหนนะ
ผมแจ้งตำรวจมาแล้ว
เสียงตัวไหนนะ เสียงกระรอกหรือเปล่า
อ่ะ โอเค มันก็ดีกว่าไม่ได้ครับ เอามันดีกว่าไม่ได้ เอา
เสียงอะไร
อ่ะ ลีโอนาร์ดสาม ลีโอนาร์ดสาม แล้วก็
เสียงตัวไหน
อ่า สนับมือใช่ไหม สนับมือปะ ของธาตุ ธาตุไฟ หนึ่ง ไอ้สอง ขำแบบนี้น่า สแมัชมากเลยว่ะ <laughs> โอเค ไปต่อ
เสียงตัวไหน เสียงแพนด้าหรือเปล่า
อื้อหือ เกือบ
เหมียวเสียงม้าลาย
เอ้ย
เสียงของนกอะไร ตัวนี้ใช่ไหม
อื้อหือ เฮ้ย โอ้โห ตกใจ เมื่อกี้เป็นหกดาวนะ
อืม เสียงสัตว์
เฮ้ย อีกเท่าไหร่วะ
เสียงตัวไหนเนี่ย
อีกสี่ครั้งนะ อีกสี่ครั้ง โอเค อีกสี่ครั้ง
เสียง
ไปไป สี่ครั้งนะ อื้อหือ เอา โอเค ได้ ได้
เสียงตัวไหน เสียงนกเขา
เฮ้ยไม่แย่ ไม่แย่ ไม่แย่ เอาไปต่อ ไปต่อ รอบที่สอง
เสียงตัวไหน
ไม่ตัวใหญ่
เฮ้ย อื้อหือ
ชื่อไม่ได้มันชื่อตัวอะไรจำไม่ได้ แรคแรคคูน
อ่ะ ต่อไป
เสียงแรคคูน
normal ก็เปิดได้นะ
แรคคูน
โอ้โห
ไม่ขาวอีกแล้ว ลูกสาวอีกแล้ว
อันนี้นกพิราบ
นะโมตัสสะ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 เอาแล้วครับ อ่ารอบนี้จะปล่อยรันเลยนะครับ
ไหน
เรียก อ๋อ นี่ไงที่หนูไปดู
หมดจบ
อันนี้
เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวก่อนหน้านี้อ่ะเดี๋ยวก่อนนั้นนะครับ เราไปดูที่อุปกรณ์ก่อนนะก่อนที่จะไปเปิดกล่องการันตีนะครับโอ้โห ได้สองชิ้นนะตรงนี้ได้สองชิ้นนะครับตรงนี้ได้สองชิ้นแล้วก็ได้ค้อนสุดแกร่งเลียวนาดนะครับแล้วก็ปืนชั้นเยี่ยมเลียวนาดนะครับแล้วก็ช่องกลางนะครับได้ตรงนี้มาอีกสองชิ้นนะครับ เท่ากับเปิด เจ็ดพัน รูปี้ได้เลียวนาดมาสี่แล้วก็ได้ limited อีกสองนะครับผมเดี๋ยวต่อไปนะครับนี่นะเดี๋ยวจะมาลุ้นนะครับกล่องการันตีนะเพราะว่าไอ้กล่องสามสิบห้าเนี่ยมันได้เจ็ดดาวแน่ๆเลยนะ เจ็ดดาวไฟนะครับ อ่ะต่อไปก็เอากล่องแรกนะครับก่อนนี้ก่อนนะกล่องสิบห้าครั้ง มา ผมจะลุ้นด้วย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เฮ้ย ได้นะ โอ้โหไม่แย่ไม่แย่เอ้า โอเคมาเหอะ อ่าต่อไปนะครับกล่องยี่สิบห้าครั้งนะกล่องยี่สิบห้าครั้งนะ ไปครับ
อะไร
ลุ้นลุ้นลุ้น กล่องยี่สิบห้าครั้ง เจ็ดดาวที่ไหนก็ได้มา เฮ้ยบ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว การันตีเหมือนผมเลยเออ มันมันก็ดีนะแต่ว่ามัน
Sloth.
โอ้โหแต่มันไม่ได้หกดาวนะ
Dog.
เฮ้ย
Dog. Cat. Cat.
กล่องสุดท้ายเอากางเกงมวยที่พัดทบเข้ามาเนี่ย เจ้าของเขา request มานะครับว่าอยากได้อันนี้นะนี่นะครับ
Duck. Duck.
อ่ะรู้เรื่องนะครับ
Chick.
ก็ประมาณนี้นะครับ
Chick.
สามชิ้นนะครับรวมการันตีนะ โอ้โห
พอแล้ว ไปนอนดีกว่า แบตหมดแล้วเนี่ย
โหเท่ากับได้เจ็ดดาวนี่ยับเลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับเก้าชิ้นนะ ขอบคุณครับพี่โอเคครับคนอหมู โย